สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Youtube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เวลาตีสี่ห้าสิบสามนาทีนะครับ ของวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมอยากจะพาทุกท่านไปอ่านหนังสือพิมพ์มติชนกันหน่อยนะครับ อัปเดตสถานการณ์บ้านเมือง โควิด สิบเก้า ประกาศเคอร์ฟิว ปิดพัทยา ห้ามขายเหล้าคนกรุงนะครับ แล้วก็ตำรวจแถลงข่าวเรื่องหน้ากากอนามัยจะไปจับแหม่มโพธิ์ดำอะไรเงี้ยนะฮะ ที่ออกมาแฉ เราไปติดตามกันนะครับ ครับก็มติชนรายวันนะครับ จากแอป อู บี ที่ผมซื้อแอปมาอ่านนะครับ เช่าเป็นซื้อเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อเป็นรายเดือน มาดูกันสักนิดหนึ่งอ่ะ มาเริ่มกันเลยครับมติชนนะครับ สแกนดูก่อนมา สแกนดูก่อน สแกนครับ สแกน อ่ะ โอเคครับ มาเริ่มจากพาดหัวข่าวเด่นในฉบับนะครับ ห้ามขายเหล้าคนกรุงแห่ซื้อ อัศวิน สั่งสกัดเคอร์ฟิวระบาดบิ๊กตู่เมินเพิ่มเวลาเคอร์ฟิวนะครับ สบคชี้ป่วย ห้าสิบสี่ ตาย สองร้อย นักเรียน เอ เอส ขับไทยริเดียฟื้นแต่ไวรัสไม่หมดครับกทมประกาศห้ามขายเหล้าช่วง สิบถึงยี่สิบ ลดโอกาสติดโควิด สิบเก้า นะครับ บิ๊กตู่ไม่ขยายเคอร์ฟิว สบค แถลงผู้ป่วยเพิ่ม ห้าสิบสี่ ราย เสียชีวิต สอง ราย บัวแก้วเผยคนไทยขอกลับประเทศอื้อกลาโหมมหาดไทยเตรียมสถานที่กักตัวครับ ด้านบนนะครับเป็นภาพของปิดพัทยาครับปิดพัทยาก็เป็นบรรยากาศที่คัดกรองเข้มงวดของเจ้าหน้าที่การปิดเมืองพัทยาชลบุรีมีความสับสนในเรื่องเอกสารเข้าออกพื้นที่ทำให้รถติดยาวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ถึงคิวลิสซิ่งนะฮะไม่ยึดรถ ถึงคิวลิสซิ่งไม่ยึดรถจักรยาน หก เดือนพักหนี้ หก เดือนครับ ช่วย เก้า ล้านครัวเกษตรกร รับเน็ต สิบ กิกฟรีวันนี้นะครับ จี้ตู่เบรกธปทใช้สี่แสนล้าน บิ๊กป้อมสมาไทยเร่งคุมไฟป่าท็อปยันดอยสุเทพดับแล้ว บิ๊กป้อมบินขึ้นเชียงใหม่นะฮะ สั่งระดมสรรพกำลังดับไฟให้สนิท อันนี้เยี่ยมพระครับ ท่านรัฐมนตรีเทวัญ ลิปตพัลลภครับ ก็เยี่ยมพระสงฆ์ที่ประสบสถานการณ์โรคโควิดนะครับ ที่วัดโลกโมโมลีโลกยาราม ถนนอรุณอมรินทร์กรุงเทพครับก้าวไกล พรรคก้าวไกลยุตัดงบทิ้งสามกองทัพ ซื้อรบ ซื้อบินรบรถถังเรือดำน้ำครับ มงคลกิจยื่นหักสี่เดือน สี่ล้าน เข้ากองทุนโควิด จี้เจ้าสัวในทุนออกมาช่วยก้าวไกลตีปีก กลาโหมถอย ยุตัดงบกองทัพนะครับเพื่อไทยรุก ยี่สิบเอ็ด วันสยบไวรัส ชงสี่ข้อประชาชนเข้าถึงการตรวจ นี่การช่วยชุมชนครับ ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรี คมนาคมเป็นตัวแทนรับมอบผลิตภัณฑ์จาก President Bakery ขนมปังฟาร์มเฮาส์บริษัทสุนทรธัญทรัพย์ ข้าวตาไก่แจ้ คณากอสรี ขนมแบรนด์คณาไปมอบให้ชุมชนกทมที่ได้รับ ผลกระทบจากโควิดนะครับ ภูเก็ตโมเดลคัดกรองเชิงลึกครับศาลให้ประกันสองพม่าขนเงินสิบหกล้านนะครับยันถูกต้องตามขั้นตอน อันนี้ก้าวสู่ปีที่สามสิบครับผู้บริหารข่าวสดร่วมสักการะ ศาล ในวันที่ วันเกิดเข้าสู่ปีที่สามสิบนะครับข่าวสดโอ้โหยาวนานมากสามสิบปีนี้ ห้ามเมาหมัดห้ามเมาหมัดห้ามเมานะครับ มุกใหม่ <laughs> นี่เขาเขียนมุกใหม่ของกองบัญชาการโควิดสั่งห้ามขายเหล้าเกรงคนเข้าใจผิด คิดว่าโกงฆ่าเชื้อได้ไม่แน่ใจสบคต้องแถลงยอดลงแดงรายวัน สถิติผู้ป่วยทั้งนั้นทั้งนี้เรื่องเบรกจำหน่ายแต่ไม่ห้ามดริงก์ ที่จริง สกลนครนำร่องมาหลายวันแล้ว นะครับ อันนี้จับโจสามสิบ สระบุรีปาร์ตี้ ต่างจังหวัดทยอยล็อกดาวน์นะครับ เมื่อวานนี้ร้อยเอ็ดเริ่มวันนี้นะครับรู้สึกมีนครพนมด้วย ที่มาของ แปดพัน ล้าน รับเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับนี่ฮะ ประชากรไทยหกสิบหกล้านแล้วก็แบ่งย่อยออกมานะครับ จากกระทรวงการคลัง ไปดูหน้าในครับสองบัญชีงบ ถูกตัดโปะสู้วิกฤตโควิดช่วยทั่วถึง มีไม่มีสงกรานต์นะครับ หน้าสามก็เป็น กดดันกระแสกดดันทหารและสวสองร้อยสิบ ตามรับการเมืองอันนี้สู้โควิดเอางบออกมางบมาสองล้านล้าน หน้าไฟป่าบิ๊กป้อมขึ้นตรวจไฟป่านะครับขึ้นเหนือ สั่งเอาผิดเผาป่าทุกรายฝุ่นภาคเหนือยังเกินค่านะครับท็อปยันสุเทพ ดับแล้วอุทยานระดมเสือไฟรับมือเชียงใหม่ยังพบฮอตสปอต ไปต่อหน้าสิบนะครับนี่ผู้ว่าพิษณุโลกครับพี่ พิพัฒน์เอกพันพาที่ลูกฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนะครับ แล้วก็ศาลสั่งรอลงอาญานะครับ โดนลูกศิษย์ลูกท่านโดนจับที่มุกดาหารฝ่าฝืนเคอร์ฟิว อันนี้น่าสนใจนะครับกระทรวงต่างประเทศเริ่มขยับหยิบความคิดดูแลคนไทยที่ต้องการกลับบ้านมาคุยกันคนที่เดินทาง ไปอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะศึกษาเล่าเรียนทำมาหากินเมื่อเกิดวิกฤตภาษาคนไทย ต้องหาทางช่วยเหลือจัดระบบให้ดีกักกันไม่เอาเชื้อมาปล่อยค่อยกลับบ้านงานนี้เป็นหน้าที่ไม่ใช่ไปเกรงเอาคนที่กลัวจนไม่เห็นหัวเพื่อนร่วมชาตินะครับ โอเคครับ อันนี้หน้าในนะฮะ หน้าห้าภูเก็ตโมเดลคัดกรองเชิงลึกสกัดโควิดในหลวงราชินีส่งมอบถุงพระราชทานสี่สิบเอ็ดชุมชนฮะ ต่อหน้าหนึ่งครับ หน้าหนึ่งห้ามขายเหล้าบิ๊กตู่ไม่ขยายเคอร์ฟิวกต.กระทรวงต่างประเทศคนไทยขอกลับอื้อ กลาโหมมหาดไทยเตรียมสถานที่กักนะครับ คิวนักเรียน เอ เอฟ เอส กลับประเทศอีกร้อยคนนะครับ มีจากสิงคโปร์เนเธอร์แลนด์ รัสเซียนะครับ กระทรวงต่างประเทศดูแลอย่างดี แต่สำหรับใครที่ไม่เดินทางรัฐบาลขอความร่วมมืออยู่ในที่ตั้งก่อน คนไทยติดเชื้อเพิ่มห้าสิบสี่ดับอีกสองนะครับ คนไข้รายใหม่พบใน สิบหก จังหวัดครับ บุคลากรทางการแพทย์ติด แปดสิบ รายนะครับ เผย สิบ จังหวัดยังไม่พบผู้ป่วยครับ ที่ไหนบ้างล่ะ ยังไม่พบผู้ป่วย ก็มีกำแพงเพชรชัยนาทตราด น่านบึงกาฬ พังงา รู้สึกพังงาเจอแล้วนะครับ ที่เกาะยาว พิจิตร ระนอง สิงห์บุรี อ่างทองนะครับ โรงพยาบาลปรับแผนลดความแออัดเปิดแนวทางรักษาผู้ป่วยโควิด กรมวิทย์พัฒนา ห้องแลบครับ สพท.เปิด มหนึ่ง สาม ถึง สิบสอง ทางออนไลน์นะครับ กุลิศดันกฟผ.สู่ อี แกต กรุ๊ปนะครับ จี ซี พัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ อพท.ดึงห้าชุมชนใช้วัตถุดิบต่อยอดเมนูใหม่นะครับ ห้ามขายเหล้า ห้ามขายเหล้า รับสมัครพยาบาล สี่ร้อย อัตรากทมห้ามขายเหล้านะฮะ กทมนะครับ กทม ห้ามขายเหล้า สิบถึงยี่สิบ นะครับ สิบถึงยี่สิบ คนกรุงต้องแห่นะครับ แห่กักตุน จริงๆรวมถึงเบียร์ไปด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย เนี่ย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากผู้ว่าห้ามมีคำสั่งขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรากฏว่าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆคนไปซื้ออื้อเลยนะฮะ สิบเอ็ด จังหวัดก็ห้ามขายนะครับ ก็มีที่ไหนบ้างอ่ะ มีสุพรรณ สุพรรณ สุรินทร์ ลำพูน สกลนคร พิษณุโลก บุรีรัมย์ สมุทรสาสงคราม สมุทรสาครนะครับ อดีตนักเตะทีมชาติติดโควิด ในความเห็นของผมเมื่อวานที่ผมทำคลิปไปนะครับ ห้ามขายเหล้าจริงๆ น่าจะออกพูดมาชัดเจนเลยนะครับ ผม คือผมก็ตีความเคร่งครัดนะ จะเอา น่าจะบอกทั้งเหล้าและเบียร์อย่างนี้นะครับ อันนี้เขาบอกเป็นสุราเฉยๆ สุราก็คือเหล้า เอ๊ะ แล้วเบียร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็จริงๆ น่าจะพูดออกมาให้ชัดเจน แต่เข้าใจว่านะฮะ เข้าใจว่านะ น่าจะหมายรวมถึงเบียร์ไปด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันต่อ สหรัฐนะฮะ สหรัฐยอดผู้ตายพุ่งที่อังกฤษด้วยนะฮะ ขายแมสตำรวจจับชาวจีนนะฮะ ขายหน้ากากอนามัย หกหมื่นสองพันสี่ร้อย ชิ้น นะฮะ เป็นคนต่างด้าวไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตด้วย ฝรั่งเศสเล็งขยายล็อกดาวน์นะครับ ญี่ปุ่นผู้เกี่ยวผู้ป่วยพุ่งโตเกียวหนัก อินโดนีเซียติดเชื้อทำลายสถิติ อินโดก็ติดนะครับ มีจับพม่า ลิเดียยังกังวลโควิดในตัวนะครับ ชัชชาติจับสามองค์กรส่งผลิตภัณฑ์ให้ชุมชนครับ เทวันสั่ง สำนักพุทธคุยวัดไม่รับเผาศพนะฮะ มาดูข่าวหน้าแปดกันหน่อยนะฮะ อันนี้ผม สนใจสนใจเรื่องของพักหนี้นะครับ เรื่องของพักหนี้คลัง ถกแจกเงินเกษตรกรนะฮะ แจงปม ห้าพัน บาท หกเดือนแค่กรอบ นี่คุณอุตมะออกมาในเพจ Facebook ด้วยไปดู ในช่องผมได้นะครับ ผมอ่านอ่านจากแฟนเพจของท่านนะครับ จ่อเยียวยา ห้าพัน บาทกว่า เก้า ล้านรายนะครับ มอบธกส.ดูเกณฑ์เยียวยาเกษตรกร ตั้งงบไม่เกิน สอง ล้านล้าน นอนแบงค์พร้อมพักชำระหนี้ หก เดือน นะครับ ก็พวก leasing ต่างๆนะครับ โอ้โห ถ้าดีมากเลย ถ้า ถ้าทำได้นะฮะ ต้องทำละ ไม่ได้ทำได้ ต้องทำเลยครับ ออมสินปล่อยซอฟท์โลน แปดหมื่น ล้าน ไล่เช็คบิล โพสต์ด่า รับเยียวยา สุ่มตรวจถ้าไม่จริงเจอคดี สิบ เมษายนรัฐบาล เอ่อ ธนาคารลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสี่ สบน.แจงปม พรก.กู้ฉุกเฉินครับ สิบสี่ หน่วยงานดูแลผลไม้ช่วงโควิด ชาวนาลุ้นรับ ห้าพัน ด้วย เน้น ขายออนไลน์ ในประเทศและส่งออกนะครับ เพิ่มเน็ตฟรีวันนี้ สิบ เมษายน สามสิบ ล้านได้หมายเลขสิทธิ์ ค่ายมือถือพร้อมหนุนเน็ตฟรี นะพอนอ ขายแล้วเจลล้างมือธงฟ้านะครับ มาดูแจกข้าวที่ไหนครับ พิษณุโลกครับ ก็แจกข้าวหอมมะลิให้ประชาชนที่รับผลกระทบจำนวน หนึ่งพัน กิโล โดยให้คนละ สองถุงถุงละกิโล อันนี้ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีฮะ กิโลนี้ก็ทานได้ วันสองวันนะ นะครับ อันนี้หน้า หน้าเก้าครับ หน้าเก้ามาดูภาพครับ รับหน้าที่ นายพรเพชร วิชิตชลชัยประธานวุฒิให้การรับรองนายไมเคิล จอร์จดีเซมแบรเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยในโอกาสที่เขารับหน้าที่นะครับ ต่อจากหน้าหนึ่งงบสามกองทัพชินวรจี้เยียวยาเกษตรกร ห้าพัน เต้ยินดีบริจาคเงินเดือน สี่ ล้านนะครับ กมธ.เกษตรหั่น งบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชงสี่ข้อให้ประชาชนเข้าตรวจเพื่อไทยจี้มาตรการ ยี่สิบเอ็ด วันสยบโควิดเพื่อไทยขอมติกรรมการบริหารเลื่อนถกพรรคจี้ตัดงบซื้อกองทัพนี่ก้าวไกลนะฮะวิโรจน์ อดีตคุณวิโรจน์คุณวิโรจน์ ก้าวไกล ชี้ข่าวดีกลาโหมถอยซื้ออาวุธ เลื่อนถกครม.นัดเป็น สิบห้า เมษายนชงบิ๊กตู่เคาะประมูลอู่ตะเภา พร แล้วก็กสทช.ลดค่าธรรมเนียมยูโซ่ มาที่พักหนี้ต่อนะครับพักหนี้ อดีตกุนซือ คลังแย้งธนาคารแห่งประเทศไทยใช้เก้าแสนล้านวอนรับจ่ายค่าชดเชยแรงงานขอเยียวยา ห้าพัน หก เดือน รัฐมนตรีท่องเที่ยวชงรับปากครม.ททท.ตั้งทีม เฉพาะกิจซ่อมสร้างครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฮะ หน้าสิบ หน้าสิบมีการล็อกดาวน์ครับ มหาดไทยย้ำผู้ว่าเข้มคนกลับจากต่างประเทศห้ามกักที่บ้านรายงานผลทุกวันมท.แจ้ง ทุกจังหวัดปลดล็อกอปท.อปท.หนุนใช้งบโควิด สิบเก้า แนะสตง.หาข้อสรุปพิษณุโลกเพิ่มหนึ่งพิจิตรปลอดเชื้อ สระบุรีจับสามสิบวัยรุ่นปาร์ตี้วันเกิดนะครับโคราชยันบุรีรัมย์ไม่พบผู้ป่วยเพิ่มผู้ ตรังยกระดับปิดเมืองตรังยกระดับปิดเมืองนะครับ นครพนมล็อกดาวน์นะครับนครพนมล็อกดาวน์เริ่มสิบสามเมษา เริ่มสิบสามเมษายนนี้นะครับ นครพนมนะฮะตม.ให้ต่างชาติอาศัย ในไทย หน้าสิบเอ็ดแซนเดอร์วางมือประธานาธิบดีสหรัฐอ้าว ให้โจไบเดนเป็นคู่แข่งสำคัญ ไปซัดกับทรัมป์ไปสู้กับทรัมป์โอ้เซเว่นแซนเดอร์วางมือละ คูตินโญ่ใกล้ปิดดิวซบสิงห์บลูอันนี้ใครสกอตเจมิสันแบ็ก ซ้าย ของเมลเบิร์นซิตี้ฟิตร่างกายบ้านพักตัวเอง หน้าสิบสองครับแมสซี่เจหันตัวเป็นยูทูบเบอร์ครับ หารายได้เพิ่มชัดปุย คืนช้างศึก นี่ฮะใช้ใช้ว่าชนาวีล็อกชนาทิพย์ ชิมร้านโปรดในจังหวัดฮอกไกโด อันนี้นักปั่นทีมชาตินะฮะปั่นไปลูก นาตาลีนะครับปั่นในบ้าน <laughs> เก่งจัง อันนี้ สองชีวิตอดีตยอดแข้งฮะ โอ้โหปั่นต้านหวยนี่น่องเหล็กนะ มีอดีต ทีมชาติเรือพายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะเรือพายเรือคายักนะครับ สงครามโควิดนาฏกรรมชีวิตความคำในใจของ แท็กซี่ชุมนุมคนขายขาขายค้าขาย แท็กซี่กะดึกในคืนเคอร์ฟิวได้ร้อยสองร้อยดีกว่า ไม่มีกินนะครับ เจ๊อ้อยมาตามสั่งในวันที่ไม่มีคนสั่งขายไม่ได้วัตถุดิบแพงขึ้นค่าเช่าไม่ลดอยากกลับบ้านเกิดแต่กลับไม่ได้ นี่ฮะคุณแท็กซี่นะครับอันนี้ลุงดำ ชวลิตบุกผา กาแฟลุงดำนะครับ อายุหกสิบสองครับบางวันผมก็นั่งเงียบๆโควิดทำคนชา เจ๊อ้อยอาหารตามสั่งนะครับ ก็ลำบากกันหมดครับช่วงนี้ทุกคน ลำบากกันหมด หนักหนาสาหัสมาก หน้าสิบสี่ครับทำไมอัตราการตายโควิดไม่เท่ากันแต่ละประเทศครับอ่าอันนี้ Discovery Sport ใหม่กระจกมองหลังครับ กองทัพพม่ากับวิกฤตโควิดนะฮะหลัง โควิด สิบเก้า ผ่านพ้นสังคมไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอาจารย์ปิยบุตรครับคำคม แกนนำคณะก้าวหน้าปิยบุตรแสงกนกกุล ผมยืนยันว่าท้ายที่สุดการแก้ปัญหาครั้งนี้ถ้าหากเรามีรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพ ผมคิดว่า ถ้าคุณประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขณะนี้แล้ววันนั้นก็น่าจะแก้ปัญหาได้นะฮะ การจัดสรรงบประมาณรายจ่ายมิติพื้นที่นะครับ อันนี้ความโชคดีในความโชคร้าย ความโชคดีในความโชคร้าย ไม่ใช่เพิ่งรักแต่คีนูรีฟรักซันด้าอเล็กซานเดอร์แกลนมาหลายปีแล้วนะครับ อันนี้หน้าสิบเจ็ดพัทลุงโวยลงอบไม้ โรงงานอบไม้สร้างมลพิษนะฮะ พลิกโฉมอบจ.สตูลผลิตโรงงานเจลสู้ไว สู้ไวรัสโควิดนะฮะ สระแก้วสุดเจ๋งเปิดแลบตรวจเชื้อโควิดแห่งแรกในภาคตะวันออกนะครับ ที่โรงพยาบาลพยุพราชสระแก้วครับโอ้สุดยอดมากเยี่ยม หน้าสิบแปดนะครับชำแหละแท็บเล็ตบิ๊กตู่ออนไลน์รับโควิด โอ้โห นี่ฮะ เลื่อนเปิดเทอม ความเห็นต่างๆนี่ขอคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ขอคอมเมนต์ อันนี้พูดถึงนะแจกแท็บเล็ตนะฮะ รัฐบาล ยิ่งลักษณ์ ทำมาแล้ว เก้า ปีที่แล้วครับ รัฐบาล ลุงสมัครด้วยมั้ง แท็บเล็ตเลยพวกเนี้ยเขาทำมาก่อนนานแล้วนะฮะ จริงๆ ตอนนี้ต้องไปแจก iPad นู้นแล้วครับ ต้องไปแจก iPad แล้ว ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับ จริงๆตอนนี้ เรื่องของ แท็บเล็ตเนี่ย ต้องดูว่า ส่วนใหญ่บางทีเด็กนักเรียนเขาอาจจะมีละแต่ว่าเอา ถ้าแจกก็ดีส่วนตัวนะฮะ เพราะเด็กจะได้มีเครื่องมือเรียน แต่ว่าแจกถ้าแจกก็ต้องแจกของดีเลยนะครับ ตอนนั้นก็แจกของดีนะ ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ถ้าถามผมผมสนับสนุนนะ แจกแท็บเล็ตนะครับ แจกไปเลย เพราะมันเป็นเครื่องมือในการเรียนครับ ก็มีบางคนก็ไม่เห็นด้วยนะ เราไปดู นิดนึงก็ได้พระโครองคณบดีบอกผมไม่เห็นด้วยที่จับแท็บเล็ต ที่ผ่านมาเคยแจกแล้วแต่หลายโรงเรียน ตัวเองยังไม่มีความพร้อมขาดอุปกรณ์สายไฟ แท็บเล็ต เด็กอาจไม่ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงนี่ฮะ อันนี้เห็นด้วยไหมอดิศร อดิศรนวนันท์นโยบายนี้เคยทำมาสมัยนึงแต่ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ฮาร์ดแวร์เด็ก ยังไม่มีทักษะการใช้แท็บเล็ตผ่านระบบออนไลน์ ที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ครอบคลุมถึง ผมว่าสมัยนี้มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับ สมพงษ์จิตระดับ สมพงษ์จิตระดับแล้วไงอ่ะ การซื้อแท็บเล็ตในช่วงนี้ต้องระวังพิเศษพอมีการเสนอเรื่องขึ้นมาคนวงการศึกษาตั้งคำถามเพราะสังคม ยังไม่คลายกังวลจากซื้อแท็บเล็ตที่ผ่านมา อะไรที่เป็นประโยชน์กับเด็กก็จัดไปเถอะครับ เล็กๆน้อยๆซื้ออาวุธ ยังซื้อได้ เป็นหมื่นล้าน แล้วไม่เกิดประโยชน์อะไร ในทางการศึกษาเลย เครื่องมือเหล่านี้จำเป็นต้องมีครับ ไม่มีเดี๋ยวนี้เรียนหนังสือยาก ไม่มีเดี๋ยวนี้เรียนหนังสือยาก ไม่มีครูนะครับ ไม่มีครูนะ มีไอ้นี่นะ ยังเป็นครูแล้วก็ฉลาดได้ด้วย เพราะนั้น แท็บเล็ต สำคัญยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์ด้วย คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ speed ในการเรียนยังช้านะครับ เพราะไม่มีแอปต่างๆที่ให้เรียนกัน เผลอๆยุบโรงเรียนยังได้เลยครับ แล้วแจกแท็บเล็ตแล้วก็วัดผลกัน อันนี้จำเป็นมากๆนะครับ ก็ขอให้ถ้าจะแจกต้องแจกของดีเลย ของดีที่ใช้ใช้ได้โหลดเก็บข้อมูลได้เยอะๆ กล้องดีๆ เด็กจะได้เรียนรู้ทำ YouTube อะไรไปด้วยนะครับ ขายของออนไลน์ เสริมศักยภาพชีวิตต่างๆ ให้เขาอยู่รอด ให้เขามีเครื่องมือและอยู่รอดในชีวิตได้นะครับ อัปเกรดหลักสูตรให้ดีครับ การศึกษาที่สำคัญที่สุดคือต้องหายจนครับ ประเด็นเดียว ประเด็นเดียว เอาตัวรอดหายจน มีเงินดู take care ตัวเองครอบครัว ต้องหายจนครับ หน้า สิบเก้า ครับ ดัชนีคุ้มครองสัตว์ไทยสูงขึ้น โควิด สิบเก้า หรือเจ็บโง่จะกลับนะครับ อันนี้ระดับท่านนายแพทย์วิชัยธีรวัฒน์อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านออกมาพูดเลยนะครับ มาเขียนละ เขียนบทความ อันนี้หน้า ยี่สิบ อร่อยสไตล์ที่บ้านญี่ปุ่นนะครับ Happy at Home โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะ รับมอบจาก ซี พี นะครับ ก็ช่วยกันนะฮะ ช่วงนี้ ใครมีกำลังก็ช่วยกัน อันนี้ ดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปท.คนแห่ซื้อกรมธรรม์ทะลุ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หกสิบห้า ฉบับ โอ้โห คนก็กลัวผมคนหนึ่งก็ซื้อไว้ครับ อ่ะ หมดละ ยี่สิบ หน้า ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝากสนับสนุนสินค้าในช่องออนไลน์ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ ไลน์ My Shop ที่อยู่ในใต้ลิงก์นี้นะครับ ท่านสามารถจะช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์สกินแคร์มาซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้งแต่สวนอุ้ยคำชาเก๊กฮวย ผ้าพันคอสวยๆนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา ไม่รู้น้องบูมผู้ช่วยเอาใส่หรือยังนะครับ มีหมูปลาร้าแล้วก็เฟสชิล นะฮะของเพื่อนผม ที่ผมรับมาจำหน่ายด้วยนะครับ ดูช้อปปิ้งได้เลยครับใน Line My Shop และ Shopee ของผมภายใต้คลิปนี้ครับ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ครับ ที อาร์ ไอ สามสามสาม เสนอแนะรายการหรือว่าอยากจะให้ ส่งลิงก์ ส่งลิงก์ ร้านค้าออนไลน์ของผมไปให้กับแฟนรายการทุกท่านครับ ขอบคุณที่ตามช่อง Youtube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดด้วยครับ สวัสดีครับ